สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาเปรียบเทียบในการเข้าแอปพลิเคชัน ระหว่างเจ้าตัว iQOO Neo 10 แล้วก็เจ้าตัว POCO F7 กับมือถือที่สเปคมีความใกล้เคียงกันมาก ทั้งคู่ใช้ CPU Snapdragon 8s Gen 4 ซึ่งความเร็วแบบว่าสูสีกันจริงครับ มาดูว่าในการเข้าแอปพลิเคชันจะเป็นไงบ้าง ทั้งคู่เป็นรุ่น base model ซึ่งพีซื้อมากับงบ 12,000 บาทไม่เกินนี้นะครับ พีจะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ผมตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่ากับตัวนี้สเปคเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะครับผมก่อนที่จะไปทดสอบในการเข้าแอปพลิเคชัน มาดูว่าตัวเครื่องของเจ้าตัว iQOO แล้วก็ POCO F7 จะเป็นอย่างไร ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ดีไซน์ทั้ง 2 ตัวมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าในการเก็บ detail ของตัวเครื่อง ถือว่ามีความสวยสดงดงามตามแบบเอกลักษณ์ของทั้ง 2 ค่ายเลยครับนี่ POCO ก็แบรนด์จาก Xiaomi นะครับผมตัวนี้ iQOO ก็แบรนด์จาก vivo ถือว่าทั้งคู่ดีไซน์สวยโมดูลกล้องให้มาก็ถือว่าสุดจริง ทั้งคู่ใช้เลนส์ของ Sony IMX 882 กับกล้องหลัง 50 ล้านมี OIS ทั้งคู่ผมถือว่าให้มาสุดจริงอันนี้ขอชื่นชมครับลำโพงคู่ทั้งคู่นะครับ มาดูว่าตัวนี้สับตัวที่เป็นนี่ อันนี้คือระบบของตัวเครื่องนะ ไปที่ฟังก์ชันของคำว่าเกี่ยวกับผมมาดูว่านี่ผมอันนี้คือสเปคของตัวเครื่องทั้งคู่นะผมนี่อันนี้คือผมเต็มทั้งคู่เป็นตัว Android 15 คือทั้งคู่ P ใช้งานคือ RAM 12 กิกนะผมแล้วก็อันนี้ก็ RAM 12 กิกกับความจุรุ่น base model คือ 256 กิกทั้งคู่ความจุเท่ากัน แล้วก็ CPU เป็น Octa Core ความเร็วสูงสุดเท่ากันด้วย 3.21 GHz ผมให้เรามานี่ครับผม 8S Gen 4 นะ CPU Octa Core ก็ถือว่าความเร็วสูสีกันผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าในการเข้าแอปจะเป็นยังไงบ้างผมตัวนี้นะครับนี่ซึ่งนี้เป็นรุ่น base model ทั้งคู่นะครับ พี่รู้สึกว่าทัชดีครับผมทั้งคู่กับตัวนี้ให้มาก็ถือว่าสุดจริงครับ มาดูว่าความเร็วในการเข้าแอปเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีจะขอทำการเคลียร์แอปพลิเคชันก่อนนะครับ นี่ครับผมขอเข้าแอปกล้องนะครับ 3 4ปึ๊บ นี่ครับผมถือว่าความเร็วสูสีกัน มากๆเลยผมมาดูว่าแอปตัวแกลเลอรี่ของรูปภาพครับ3 4ปุ๊บนี่เห็นไหมว่าคือเข้าเร็วมากคือเศษเสี้ยวผมบางทีเนาะมือพี่อาจจะกดแบบเศษเสี้ยวมาพร้อมกันเท่าไหร่แต่เลยว่าความเร็วสูสีกันจริงครับนี่ UI ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายทั้ง2ตัวนี้ผมมาดูว่าเมนูในการเข้าตัวปุ่มในการโทรครับ3 4ปุ๊บ เร็วครับไม่ต่างกันนะผมตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าแอปพลิเคชันผมในการที่ใช้งานตัวที่เป็นแบบฟังก์ชันเนี่ยผม สภาพอากาศนะครับดูกันว่านี่ครับ นี่3 4ปุ๊บ เห็นไหมว่าความเร็วแบบว่าสูสีกันจริงครับผมทั้ง2ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากอันนี้ขอชื่นชมครับเช่นแอปตัวนาฬิกาครับนี่นาฬิกาแล้วครับ3 4ปุ๊บ เร็วจริงครับโหคือบอกเลยว่าสูสีกันมากในการเข้าพี่ผมจะขอเข้าแอปตัวเกมผมมาดูว่าเข้าเกมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เกมแรกผมในการเข้าแอปนะครับเกม ROV นะครับนี่3 4ปุ๊บ โหถือว่าความเร็วในการเข้าบอกว่ามีความรวดเร็วทั้งคู่เลยนะครับ สูสีกันมากบอกเลยว่าไม่แตกต่างกันเลยครับ ในการเข้าเกมผมบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากอ่ะเอ้ยเอาตรงนะคือโอเคมากเลยครับผมมาดูว่าแอปพลิเคชันผมต่อไปคือแอปเกม PUBG นะครับ3 4ปึ๊บ นี่เร็วผมรวดเร็วทันใจจริงครับอันนี้ขอชื่นชมผมทั้งสองนี้นะครับ นี่เร็วเร็วเร็วอันนี้โอเคมากแล้วก็เกม Genshin Impact นะครับ3 4ปึ๊บ ถือว่าเข้ามีความรวดเร็วทั้งคู่เลยอ่ะโห สูสีกันมากครับ Free Fire ครับ นี่เร็ว ตรงๆเลยว่าเป็นมือถือที่การเข้าแอปพลิเคชันทั้ง2ตัวถือว่ามีความรวดเร็วผมและพี่ก็กลับไปที่แอปเดิมผมแบบนี้ เอา V ครับปุ๊บเห็นไหมยังค้างอยู่นะครับผมกับแรมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงนะครับแรมให้มา12กิกทั้งคู่นะครับผมแล้วก็เกมเดี๋ยวผมกลับไปอีกทีปุ๊บ นี่ผมยัง render ตัวไฟล์อยู่นะครับก็ถือว่าโอเคมากกับมุมมองพีก็ถือว่าทำออกมา perfect จริงครับสีสันหน้าจอก็มีความสวยงาม เอาตรงนะตัว iQOO กับตัว POCO อ่ะ CPU ทั้งคู่หลังจากพีสัมผัสมาถือว่าในการเข้าแอปในการแบบใช้งานทั่วไปเพียงพอจริงครับแล้วก็หน้าจอก็มีความ smooth แล้วก็หน้าจอก็สวยจริงครับนี่ โคตรสวยอ่ะพี่ชอบมากในการกดครับ POCO F7 ก็ถือว่าทำออกมาสมบูรณ์แบบมากตัว iQOO นะครับผมตัว Neo 10 ก็ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงผมตัวนี้ในการปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอเนาะทั้งคู่ก็บอกเลยว่าในการปรับก็ให้ดูเลยว่าในการปรับความไหลลื่นนะครับนี่เผื่อคนหลายคนอยากทราบในความไหลลื่นว่าในการปรับจะเท่าไหร่ผมตัวนี้ อันนี้ปรับเป็น 144 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ปรับสูงสุดคือ 120 เฮิรตซ์ผมในการใช้งาน refresh ของหน้าจอนะครับ นี่ก็ผมจะมานี่เลยผมนี่ครับ อันนี้ความ smooth ซึ่งพีก็ใช้งานมารู้สึกว่ามันก็มีความ smooth นะผมในการใช้งานทั้งคู่นี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริง สวยด้วย พี่ชอบดีไซน์ในการออกแบบทั้งคู่มาก ดีไซน์อย่างสวยอ่ะ นี่ผมในการให้ก็ถือว่าเพียงพอผมแล้วก็เรากลับไปที่แอปเดิมมันก็ยังสามารถตัวใช้งานตัวแรมคือแรมเยอะครับ สามารถทำการใช้งานแอปที่ค้างไว้ แล้วก็กลับมาเลือกใช้งานแอปก็ถือว่าให้มาเพียงพอจริงนี่ปึ๊บอันนี้ขอชื่นชมนะครับผม เช่นพีจะกลับไปที่แอปตัวที่เป็นแบบว่าพีเคยเข้ามาแล้วผมตัวนี้นะผมนี่แอปเนี่ยผมสภาพอากาศนะครับปึ๊บนี่ครับผมมันยังค้างอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมในความแบบรวดเร็วทันใจจริงครับที่อันนี้โอเคมากเลยผมแอปตัวนาฬิกานะครับผมนี่ครับ3 4ปึ๊บเห็นไหมว่ายังค้างแอปพลิเคชันอยู่ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากแอปกล้องครับปึ๊บเห็นว่าในความ smooth ครับตัวกล้องก็ถือว่า process ออกมาในการปรับในการกดก็ถือว่า perfect นะอันนี้ส่วนตัวถือว่าเป็นแอปที่ใช้งานได้ง่ายผมทั้ง 2 ตัวนี้ในการเข้าแอปก็ถือว่าเพียงพอ CPU Snapdragon นะครับผมตัวนี้ 8S นะครับผม Gen 4 ซึ่งความเร็วคือเทียบเท่ากับตัว Snapdragon 8 Elite หลังจากพีสัมผัสมาเล่นเกมในการปรับสูงสุดทั้งคู่บอกเลยว่าในการ render ไฟล์ออกมา ถือว่าสมบูรณ์แบบในการจัดการความร้อนก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอครับ เกมทุกเกมบอกเลยว่าเร็วจริง แล้วก็ gyro คือนิ่งมากทั้งคู่นี้ ซึ่งพีก็ใช้งานมารู้สึกเพียงพอ มาดูว่านี้ อันนี้ความเร็วในการปลดล็อกผมนี่ครับ ซึ่งอันนี้ผมอันนี้ให้ดูกันปุ๊บครับบางทีมือพี่อาจจะแบบเดี๋ยวผมเดี๋ยวบอกเลยว่าคือความเร็วในการแบบปลดล็อกอะมีความเร็วทั้งคู่แบบให้มาคือเร็วจริงครับ นี่คือสูสีกันมากครับกับความเร็วนะครับผมในการปลดล็อกโดยการสแกนนะครับผมนิ้วมือบริเวณหน้าจอสับพีถือว่าตัวทั้งสองนี้จบครบแน่นอนนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวที่ตะกร้าสินค้านะครับ